สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพามาเบิ่งโคมไฟน้ำแข็งกับ อันเพิ่นเอิ้นสโนว์แมนเนาะจ้ะ เป็นครั้งแรกเนาะจ้ะที่พิมพ์ปั้น ขาวๆนี่พิมพ์เอาน้ำแข็งใส่นะจ๊ะ <laughs> เฮ็ดเล่นๆนะจ๊ะเฮ็ดเพื่อเอามาลงช่องนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้พิมพ์แหน่เด้อจ้า อากาศมื้อนี้ก็หนาวอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยวพิมพ์เว้าบ่โดนพิมพ์ก็สิเข้าบ้านแล้วเนาะจ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่งความสวยงาม ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเนาะจ้ะแต่ว่าพิมพ์มาสร้างอีก จั่งสิได้เป็นรูปร่างแบบนี้เนาะจ้ะ พาพี่น้องย่างรอบย่างจักหน่อยนะจ๊ะก็บ่มีหยังเนาะจ้ะเป็นหิมะ ที่เราเห็นนี่เป็นน้ำเปล่านะจ๊ะพิมพ์เอามาตั้งข้างนอกให้มันเป็นน้ำแข็ง แล้วก็เอาเทียนใส่แค่นั้นล่ะจ้ะพี่น้อง ไม้นะจ๊ะพ่อใหญ่ว่าให้เอาไม้มาใส่ <laughs> ให้เป็นแขนเขาจ้ะน่ารักบ่จ้ะพี่น้อง แก้มป่องๆ <laughs> น้ำแข็งโคมไฟจากน้ำแข็งนะจ๊ะกับ อันโตนี่เนาะจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าเอิ้นโตอิหยังจ้ะพี่น้องพิมพ์บ่แน่ใจเนาะจ้ะ อันเพิ่นเอิ้นสโนว์แมนบ่พิมพ์เอิ้น
สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชม
สโนว์แมนก็แม่นอยู่จ้ะแต่ว่า ทางล่างสิเป็นกระโปรงเนาะจ้ะ
เป็นกำลังใจให้พิมพ์นะจ๊ะ
พิมพ์เฮ็ดเป็นกระโปรง
สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า
ครั้งแรก ที่พิมพ์เฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งลมพี่น้อง ความอยากได้คลิปดีๆ ความอยากได้คลิป